ขณะที่วุฒิสภานั้นยังคงยืนยันความเห็นเดิมนะคะที่ขอให้นายกรัฐมนตรีทูลเกล้าร่างพระราชกฤษฎีกาเพื่อขอเปิดประชุมรัฐสภาโดยย้ำค่ะว่าหากพิจารณาจากข้อกฎหมายก็เชื่อว่าการเปิดประชุมวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 132 นั้นก็สามารถทำได้ทันที นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1ในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนประธานวุฒิสภาเรียกประชุมฝ่ายกฎหมายของวุฒิสภากรณีไม่สามารถเปิดประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญในวันที่ 18 เมษายนตามกำหนดเวลาได้เนื่องจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งมีหน้าที่โดยตรงยังไม่ลงนามทูลเกล้าร่างพระราชกฤษฎีกาเพราะเห็นว่าองค์ประชุมยังไม่สมบูรณ์ โดยหลังการประชุมนายสุรชัยเปิดเผยว่าที่ประชุมยังยืนยันความเห็นเดิมว่านายกรัฐมนตรีสามารถยื่นทูลเกล้าขอออกพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสมัยวิสามัญได้ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดทั้งในเรื่องของการรับรองคุณสมบัติของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติซึ่งต้องดำเนินการภายใน 30 วันและการถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาภายใน 20 วันตามที่กรอบกฎหมายกำหนด ส่วนจะมองว่าเป็นการยื้อเวลาของรัฐบาลหรือไม่นั้นนายสุรชัยกล่าวว่าประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเปิดประชุมได้ทันหรือไม่แต่อยู่ที่พฤติกรรมที่เป็นความผิดเพราะพฤติกรรมที่เป็นความผิดจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจสอบได้ไม่ว่าการประชุมจะเปิดได้เมื่อใดทั้งนี้ยอมรับว่าการที่ยังไม่สามารถเปิดประชุมวุฒิสภาได้ในขณะนี้จะส่งผลต่อการทำหน้าที่ของวุฒิสภาในเรื่องที่ได้กำหนดกรอบการทำงานไว้ นายสุรชัยยังชี้ให้เห็นว่าการเปิดประชุมสมัยวิสามัญในช่วงที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรสามารถทำได้ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 132 ได้แก่การแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการ การแต่งตั้งบุคคลตามรัฐธรรมนูญ การถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่ง และสิ่งที่กำหนดไว้ดังกล่าวถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่รัฐทั้งสิ้นและมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการ สำหรับข้อเสนอจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาแจ้งว่าได้เสนอวันเปิดประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญใหม่ไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องเป็นวันที่ 24 เมษายน 2557 นั้นยังไม่ใช่มติของที่ประชุมวุฒิสภาและคณะกรรมการฝ่ายกฎหมายแต่เป็นเพียงความเห็นเท่านั้น อย่างไรก็ตามก็จะรอดูท่าทีของนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหลังวุฒิสภาส่งหนังสือเพื่อชี้แจงภารกิจหน้าที่และกรอบเวลาใน 2-3 เรื่องสำคัญที่ต้องเป็นไปตามกฎหมายซึ่งหากยังไม่ดำเนินการหรือยืนยันในความเห็นเดิมก็จำเป็นต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อให้การทำงานสามารถเดินหน้าต่อไปได้